ในคลิปที่แล้วเราได้เสนอเกี่ยวกับพัดลมไอเย็นไปในคลิป พัดลมไอเย็นไอเทมดับร้อน ราคาไม่ถึง 4,000 บาท และเราเชื่อว่าคงมีเพื่อนๆบางคนที่ยังคงสับสน ยังไม่รู้ความแตกต่างระหว่างแอร์เคลื่อนที่และพัดลมไอเย็น เราก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน ในวิดีโอนี้เราจะมาโชว์ให้เห็นเลยว่า 2 เครื่องนี้ต่างกันอย่างไร แล้วแบบไหนเหมาะกับใครบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ พัดลมไอเย็น เป็นพัดลมที่ถูกพัฒนาต่อมาจากพัดลมไอน้ำ ลดอุณหภูมิได้ประมาณ 4-10 องศา ทำงานโดยการดึงความร้อนเข้าสู่ตัวเครื่องผ่านแผ่นทำความเย็น เมื่อความร้อนและแผ่นทำความเย็นปะทะกัน น้ำบนแผ่นทำความเย็นจะระเหยและเปลี่ยนเป็นไอเย็นออกมา ข้อเสียของพัดลมไอเย็นคือให้ความเย็นได้น้อยกว่าเครื่องปรับอากาศ ให้ความเย็นเฉพาะบริเวณใกล้ๆ และต้องคอยเติมน้ำและทำความสะอาดบริเวณถังอยู่เสมอ ข้อดีคือลดอุณหภูมิได้ถึง 10 องศา ไม่มีละอองน้ำให้เปียกชื้น ใช้ได้ในที่โล่งแจ้ง และราคาถูกกว่าเครื่องปรับอากาศ และถ้าใครอยากรู้ว่ารุ่นไหนดี สามารถดูได้ที่ลิงก์ท้ายคลิปวิดีโอ หรือจิ้มที่ตัวไอด้านบนขวามือได้เลย ต่อมาแอร์เคลื่อนที่ มันได้ถูกพัฒนามาจากเครื่องปรับอากาศแบบบ้าน แต่สามารถเคลื่อนย้ายได้ มีขนาดเล็ก น้ำหนักเบา เคลื่อนย้ายสะดวก แต่ขนาด BTU ค่อนข้างต่ำกว่าเครื่องปรับอากาศทั่วไป อยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 12,000 BTU แอร์เคลื่อนที่มีหลักการทำงาน โดยภายในจะไม่มีคอมเพรสเซอร์แยกออกมาด้านนอก เพื่อระบายความร้อนเหมือนแอร์บ้าน ดังนั้นบางรุ่นจึงจำเป็นต้องมีท่อระบายความร้อนให้กระจายออกไปนอกห้อง มีถังน้ำไว้รองน้ำจากตัวเครื่องที่ต้องเททิ้งเอง ซึ่งเป็นน้ำที่เกิดจากไอน้ำเมื่อทำความเย็น โดยแอร์เคลื่อนที่เหมาะกับห้องพักขนาดเล็ก อพาร์ตเมนต์ หรือใช้เป็นเครื่องเสริมความเย็น เพิ่มเติมให้ห้องขนาดใหญ่ที่ต้องการความเย็น เช่น โรงพยาบาล โรงแรม หรือห้องจัดเลี้ยง เป็นต้น ข้อเสียของแอร์เคลื่อนที่คือขนาด BTU จะน้อยกว่าแอร์บ้าน จึงให้ความเย็นได้น้อยกว่า ให้ความเย็นได้เฉพาะบริเวณใกล้ๆ และเหมาะกับการใช้งานในบริเวณพื้นที่ปิดมากกว่าพื้นที่เปิด ข้อดีคือ ช่วยลดอุณหภูมิความร้อนได้มากกว่าพัดลมไอเย็น ไม่มีละอองน้ำบริเวณรอบตัวเครื่อง ไม่เปียกชื้น และไม่ต้องคอยเติมน้ำแข็ง ราคาถูกกว่าแอร์ปรับอากาศ และสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างสะดวกอีกด้วย แอร์เคลื่อนที่มีข้อดีเยอะขนาดนี้ก็อยากจะซื้อแล้วใช่ไหมล่ะคะ และเราก็ได้คัดมาให้เพื่อนๆกับ 3 แอร์เคลื่อนที่ที่ราคาดี ใช้ง่าย เมื่อสั่งซื้อกับลิงก์ด้านล่างวิดีโอ มีค่าส่งฟรีด้วยนะ 1. ThaiPro รุ่น YPH-09C เป็นแอร์เคลื่อนที่ขนาด 9,000 BTU กำลังไฟฟ้าอยู่ที่ 880 วัตต์ มีคอมเพรสเซอร์ในตัว มีท่อระบายความร้อนขนาด 1.5 เมตร มีระบบ Self Evaporative สามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้ใน 24 ชั่วโมง มาพร้อมล้อและที่จับให้เราสามารถเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวก มีจอ LED และรีโมทคอนโทรลให้ควบคุมได้อย่างง่ายดาย เครื่องนี้มีประกันให้ถึง 3 ปี ในราคาเพียง 6,290 บาท 2. Aconatic รุ่น AN-PAC12C6 เป็นแอร์เคลื่อนที่ขนาด 12,000 BTU กำลังไฟฟ้าอยู่ที่ 2,286 วัตต์ มี 3 ฟังก์ชันในเครื่องเดียว โหมดพัดลม โหมดทำความเย็น และโหมดลดความชื้น ปรับอุณหภูมิตั้งแต่ 18-32 องศา มาพร้อมกับ Sleep Mode ที่ช่วยปรับอุณหภูมิให้พอดีกับการนอน ตั้งเวลาเปิดปิดได้ใน 24 ชั่วโมง ทำให้อากาศสดชื่นตลอดเวลาด้วยฟิลเตอร์กรองอากาศ และยังมีถาดรองน้ำหยดและรีโมทคอนโทรลให้เราสามารถควบคุมได้อย่างสะดวก เครื่องนี้รับประกันคอมเพรสเซอร์ 3 ปี ในราคา 13,790 บาท และมากันที่ตัวสุดท้ายกับ CENTRAL AIR รุ่น CTP-CB20 R410A เครื่องนี้มีขนาด 20,000 BTU รูปทรงสวยงามทันสมัย มาพร้อมระบบ Auto Swing ที่กระจายความเย็นได้ดี มีฟังก์ชันการเปิดปิดอัตโนมัติ หน้าจอแสดงผลเรืองแสงแบบ Digital Light มาพร้อมกับน้ำยาในตัวเครื่อง และยังมีท่อระบายความร้อนด้านหลัง มีประกันให้ 1 ปี ในราคา 18,999 บาท ตอนนี้เพื่อนๆก็ได้รู้ความแตกต่างระหว่างแอร์เคลื่อนที่และพัดลมไอเย็นกันไปแล้ว แบบไหนดีนั้นก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานและงบประมาณ ถ้าใครสนใจพัดลมไอเย็นก็สามารถดูได้ที่วิดีโอด้านซ้ายมือ ถ้าใครสนใจแอร์เคลื่อนที่ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลย